กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมกับจังหวัดนครสวรรค์และหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่า11องค์กรจากงานวันเสือโคร่งโลกประจำปี2566ภายใต้แนวคิดหลัก Move forward to Sustainable Tiger Conservation เก้าสู่การอนุรักษ์เสือโครง่งอย่างยั่งยืนณศูนย์ประชุมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปรัดากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานเปิดงาน นายอัตพลเจริญชันษาอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานสัตว์ป่าและผ่านพืชกล่าวรายงานและนายชย,ยันสิริมาศผู้ว,ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ให้การต้อนรับซึ่งภายในงานได้มีการจัดพิธีการด้านการอนุรักษ์เสือโครง่งของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและผ่านพืชและหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่อจนเป้าหมายการดําเนินงานตามแผนปฏิบัติการแห่งชาติเพื่ออนุรักษ์เสือโคร่งฉบับที่2 พศ2565ถึง2577โดยมีเป้าหมายในการเพิ่มประชากรเสือโคร่งในธรรมชาติเพิ่มขึ้นฟื้นฟูประชากรเสือโครง่งและเหยื่อในพื้นที่เป้าหมายพร้อมกับการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อนำประเทศไทยสู่การเป็นผู้นำในการอนุรักษ์เสือโคร่งในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายในปีพศ2577ทั้งนี้มีการเสวนาและแสดงวิสัยทัศน์โดยนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปรลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายชย,ยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นายอาตพเจริญชันสาอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและผ่านพืชผู้แทนจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าผู้แทนภาควิชาการจากสถานศึกษาและตัวแทนภาคปร,คประชาชนโดยในวันเสาร์คร่มโลกปีนี้ นายอัตพลเจริญชันษาอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและผ่านพืชกล่าวว่าเนื่องจากวันที่29กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันเสือโคร่งโลกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและผ่านพืชจึงได้จัดงานวันเสือโคร่งโลกประจำปี2566ขึ้นซึ่งจากการประเมินประชากรเสือโคร่งในธรรมชาติปี2565 พบเสือโคร่งจำนวน148-189ตัวเพิ่มขึ้นจากสถิติปี2563ที่สำรวจพบ130-160ตัวโดยอาศัยเทคนิคการประเมินเฉพาะทางและการจำแนกลายที่ได้จากกล้องดักถ่ายแบบอัตโนมัติซึ่งติดตั้งไว้มากกว่า1,200จุดในพื้นที่อนุรักษ์28แห่งจากการศึกษาวิจัยพบว่าพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สป่าทุ่งหยานเรศวรห้วยขาแข้ง เป็นพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดคือ103 1 0 3่งร้อยสถึงหนึตัวในส่วนของพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าตะวันตกตอนเหนือได้แก่อุทยานแห่งชาติแม่วงขึ้นไปจนถึงอุทยานแห่งชาติคลองลานอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้าเขียนรักษาพันธ์สป,ป่าอุ้มผางในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดตากสามารถบันทึกภาพเสือโคร่งได้จํานวน16-21ถึงตัว เป็นดัชนีวัดความสมบูรณ์ของพื้นป่าและความเหมาะสมของการเป็นทินอาศัยของเสือโคร่งได้เป็นอย่างดีสถานการณ์นนี้เป็นยังไงครับก็ต้องขอบคุณจังหวัดนครสวรรค์นะครที่ร่วมกับทางกรมอุทยานแห่งชาติป่าและพันธุ์พืชที่จัดงานวันกิจกรรมวันเสือโคร่งโลกขึ้นมานะครับก็อยากจะเรียนว่าวันนี้สถานการณ์เสือโคร่งเราก็ดีขึ้นตามลาดับนะครับในเรื่องของการดูแลในการดูแลแล,แล้วก็ตจานวนตัวเลข ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับในส่วนของกระทรวงทรัพย์ไปบายพื้นทีว่าการกระทรวงทรัพย์ท่าทังบรรวุฒิสินป์าอาชาเนี่ยเราไม่ได้มองเฉพาะเสือโครงเรามองภาพใหญ่ของการดูแลเรื่องพื้นป่าเพราะเราเราต้องมองว่าพื้นป่าเนี่ยหรือว่าป่าเนี่ยก็เป็นที่อาศัยของสัตว์สัตว์ลางเนี่ยเพราะนั้นเราต้องดูแลพื้นที่ป่าให้มีความสมบูรณ์การแก้ปัญหาเรื่องของการไฟป่าอะไรต่างๆนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือปัญหาที่การจะดูแลสัตว์ต่างๆด้วยรวมถึงเสือโครงด้วยเพราะฉะนั้น อันนี้ก็มันก็จะเกี่ยวโยงกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพิอากาศด้วยซึ่งอันเนี้ยมันร้อนมันแรงเพราะนั้นเราก็เป็นห่วงนะในปีที่ถึงเนี่ยแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่ในการดูแลในพื้นที่นะครับในการลาดตระเวนในการดูแลแล้วก็ที่สคัญสาดก็ต้องทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนเพราะว่าผมคิดว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาเนี่ยวจัยทั้งคมญคือต้องร่วมกันทุกฝ่ายไม่ว่าของภาครัฐประชาชนท้องถิ่นท้องที่ต้องต้องต้องร่วมกันในการแก้ปัญหาถ้าไม่ขาดไปได้ไฟหนึ่งไปไม่ได้นะเพราะนั้นก็ต้องต้องต้องร่วมกันเพราะฉะนั้น การจะยกระดับเป็นระดับอาเซียนเป็นไปได้เพราะว่าประเทศไทยเราถือว่าเป็นผู้นําในการดูแลเรื่องของเสือโครงนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเรามีศูนย์ฝึกอะไรต่างๆซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสมัยแต้ต๋องผมเป็นที่ดีเนี่ยเราจะเป็นยกระดับที่ห้อยแข่งถ้าเป็นระดับแบบอาเซียนในรจชิโนนเซ็นเตอร์สำหรับการดูแลเรื่องของเสือโครงเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแลระดับอาเซียนเราถือว่าเราทําได้ครับอีกหนึ่งประเด็นก็จะมีชาวบ้านบางส่วนที่เขาอาจจะเป็นห่วงว่า เขาเห็นจากกรณีของช้างป่าถ like like ้าเราอนุรักษ์แล้วก็ควบคุมประชากรถ้ามันมากเกินไปไหมตัวนี้เราจะก็อันนี้คือสิ่งที่ผมได้พูดบนเวทีว่าวันนี้วันนี้เรากําลังดูเรื่องการอนุรักษ์และการดูแลอย่างเต็มที่วันนี้เรามีตัวอย่างที่เป็นปัญหาระดับชาติคือเรื่องของสัตว์ป่าที่ออกมารบกวนพี่น้องประชาชนเช่นช้างนะซึ่งอันนี้ก็ต้องมีระดับชาติเข้ามาดูแลเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูเหมือนกันนะมันต้องมีความสมดุลนะฮะเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญ หัวใจของการดูแลสัตว์ก็คือต้องมีพื้นที่เขาเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนื่องจากว่าคอริดอร์หรือว่าความเชื่อมโยงของป่าเนี่ยมันค่อนข้างหายไปยการบกลุกพื้นที่เลยต่างๆเพราะนั้นเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนถ้าเราแก้ได้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการดูแลสัตว์แต่ละประเทศคงไม่น่ามีปัญหาเขาต้องมีพื้นที่ที่อยู่ลองย้อนกลับไปอดีตนะะเมื่อเรป่าเราเยอะไงเพราะนั้นมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรวันนี้คนบุกลุกเข้าไปเนี่ยเพราะนั้นการกระทบกระทำเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เป็นแนวทางที่กระทรวงทรัพย์ต้องไปดูเหมือนกันการเพิ่มพื้นที่อาหารเพิ่มพื้นที่แหล่งต่างๆในสัตว์ในใ,ให้ในป่าเนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานทําให้สัตว์เขาอยู่ในป่าเขาได้ไม่ต้องมารบกวนคนตลอดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองควบคู่กันไปครับครับ